สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาปลูกผักกันค่ะแต่ว่าถึงเราจะไม่มีพื้นที่เยอะนะคะเราก็สามารถที่จะปลูกผักได้ค่ะอยู่ห้องก็สามารถปลูกได้นะคะด้วยนี่เลยที่เห็นอยู่นี่ก็คือขวดน้ำนะคะขวดพลาสติกต่างๆนี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกผักในขวดเนี่ยให้ดูกันค่ะว่าเราปลูกกันแบบไหนนะคะนอกจากจะกินได้แล้วเนี่ยยังสวยด้วยค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ และวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะก็มีขวดค่ะที่เราหามาได้นะคะในลักษณะต่างๆอาจจะเป็นขวดใหญ่ขวดเล็กก็ได้หมดนะคะอันนี้เราก็เอามาขวดขนาดนี้พอเราได้นะคะพอเราได้ขวดแบบนี้แล้วเราก็จะ นี่ค่ะ กะนะว่าเราจะตัดมาในรูปแบบไหนเราจะตัด ตรงลงมาแล้วก็เป็นรูปตัวทีนะคะตัวทีหัวลงค่ะ ตามจริงนะคะท่านผู้ชมก็วาดก่อนได้นะคะ อาจจะเอาเมจิกนะคะมาวาดให้สวยๆก่อน ว่าเราจะกะไปในรูปแบบไหนเป็นรูปตัวทีหัวลง แบบนี้ นี่ แต่เราไม่กะนะเพราะเราทำบ่อย นี่นะคะเป็นรูปตัวทีหัวลงเสร็จแล้วเราก็ ดันขอบขึ้นไป แบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะทำสัก ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ 3-4 ที่ค่ะ อันนี้เราก็เจาะข้างๆเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นลักษณะแบบนี้เมื่อเราได้ลักษณะแบบนี้ตรงส่วนหัวค่ะเราเอา ออกนะคะเดี๋ยวจะให้ดู เอาส่วนหัวออก นี่นะคะเจาะรูสองข้างเพื่อที่เราจะได้ การเจาะรูของดาวแย่มาก <laughs> นะคะ เจาะรูสองข้างค่ะ อาจจะใช้ เป็นพวก นี้นะคะให้ฝั่งตรงกันข้ามกัน นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาดินใส่ลงไปให้ดูกันนะคะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเติมดินค่ะ ใส่ลงไป แบบนี้ อันนี้เราจะใส่ดินก่อนนะคะ ให้เต็มเลยค่ะเรียบร้อย แบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นช่องแต่ละช่องได้อย่างชัดเจนค่ะช่องแต่ละช่องนะคะก็คือดินส่วนบนเนี่ยจะไม่มาทับตรงข้างล่างตรงนี้นะคะเพราะว่า เนี่ยค่ะตรงที่เราดันขึ้นไปเนี่ยมันจะช่วยกันดินได้นะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมมันจะช่วยกันดิน มันก็จะเป็นช่องรูแบบนี้นะคะ เป็นช่องสามเหลี่ยมแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วช่องสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยเราก็จะหาผักเอามาปลูกกันค่ะ และช่องตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะหาผักที่ต้นไม่ใหญ่มากอย่างเช่น นี่รากเริ่มมาแล้วนะคะอันนี้เป็นสะระแหน่ค่ะตรงนี้นะคะเอามาใส่เอามาปลูกได้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาสะระแหน่ลงไปปลูกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จิ้มลงไป แบบนี้นะคะ สะระแหน่ หรือว่าจะเอาที่ละ2ต้นก็ได้ นะจิ้มจิ้มนะคะแล้วก็ จิ้มลงไป ถ้าดินส่วนนี้มันไม่แน่นนะคะเอาดินใส่ไปได้อีก นะคะ แบบนี้ค่ะ สะระแหน่นะคะใส่ลงไป ทำเป็นรูๆนะคะแล้วก็สะระแหน่ใส่ ตรงนี้นะคะสามารถปลูกเป็นพวกผักอย่างเช่น ที่ต้นที่เขาไม่ใหญ่มากได้อย่างพวกผักชีฝรั่งนะคะหรือว่า สะระแหน่แบบนี้แล้วก็ต้นผักชีก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาต้นผักชีนะคะมาปลูกที่หนึ่งค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราก็ปลูกผักชี กับสะระแหน่ค่ะ2อย่างนะคะแล้วก็ตรงข้างบนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาต้นอย่างอื่นมาปลูกได้ค่ะอันนี้เราเดี๋ยวเราเอาสะระแหน่ที่เราชำไว้นะคะเอามาปลูกไว้ข้างบนค่ะ หลังจากที่เราปลูกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมัดค่ะเชือก นะคะ ผูกรูที่เราเคยทำไว้นะคะ ตืด เพื่อที่เราจะแขวนค่ะ นี่ ยาวๆหน่อยนะคะสองข้าง แบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมเอาไปต่อยอดได้นะคะว่าอาจจะมีไอเดียดีกว่าดาวนะคะเอาขวดใหญ่ๆหน่อยก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วหรือว่าจะปลูกขวดละชนิดก็ได้เหมือนกัน นี่เรียบร้อยค่ะเมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็รดน้ำค่ะ ช่วงแรกนะคะเอาไว้ที่ร่มๆก่อนนะคะการปลูกต้นไม้ทุกอย่างเลย นี่ เวลารดนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะฝาขวดเนี่ยเจาะรู1รูด้วยค่ะลืมบอกไปนะ เนี่ย เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวไปหาที่แขวนกันเลยค่ะ และนี่นะคะเราก็แขวนไว้ตรงนี้ค่ะที่ร่มๆก่อนนะคะใต้ต้นไม้ค่ะเพื่อที่ให้ต้นไม้ของเราที่เราปลูกเนี่ยได้พักฟื้นตัวนะคะแล้วก็อย่าลืมรดน้ำตลอดนะคะเนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีง่ายๆนะคะสำหรับการปลูกผักเอาไว้กินค่ะมีแค่ขวดนะคะเราก็สามารถที่จะปลูกผักเอาไว้กินได้เหมือนกันไม่ต้องมีพื้นที่เยอะค่ะก็สามารถปลูกได้แบบนี้นะคะ จะได้มีผักเอาไว้กินกันเองนะคะในบ้านหรือว่าในคอนโดก็ปลูกได้หมดค่ะก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองใช้กันดูนะคะสวัสดีค่ะ